สภาพ
ภาพกูเนี่ย
อืม
เริ่มแล้วตีด
<laughs> เริ่มแล้วใช่ไหม เริ่มดาวเริ่มดาว
เออ เริ่ม
อาการเป็นยังไงบอกหมอหน่อย
อาการก็คือเกมนี้น่าจะเกมสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
ง่วง
หอถ่านหิน
เออ เออหนูก็เลย
ด่านที่หน้าต่างเยอะที่สุดในจักรวาลใบนี้
ง่วง
เกมสุดท้ายแล้วกูจะต้องรอด
เจอ
กูไม่รู้แหละกูต้องรอดอ่ะ
เอาหนูโอ้ยเฮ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 ้ยลิ้นลิ้นเอ้ยเนิร์ดเนิร์ด
<laughs> เอาจะ Nurse หรือลิน
เนิร์ด
Nurse ผมป้าเห็นแล้วป้าเห็นแล้ว
เนิร์ด
เขาก็น่าจะเห็นป้าป่ะ
ตัว
เนิร์ด
กำหมัดว่ะกำหมัดว่ะกำหมัดว่ะ
แสง
เอาชิบหาย
กำหมัดว่ะ
เฮ้ยเจอ
เวรตะไล
ป้าหนูเจอโทเทมหนูเจอโทเทมไฟ
ระเบิดด้วย
เอาเลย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 
ถอนเลยครับถอนเลยครับ
เอาได้เอาเลย
ป้าดูมันไว้นะ
เขาอยู่กับป้าเขาอยู่กับป้าเขาอยู่กับป้า วิธีจูงเนื้อในปัตตภีใบนี้เดี๋ยวจะแสดงให้เห็นเอง อุ้ย
เออ ไปละ
เอาเขาไม่ตี <laughs> เขาไม่ตีเขาอึ้งเขาอึ้งอยู่เขาอึ้งอยู่
อือ เฮ้ยเขามาหาหนู
เอาตีไม่โดนถ้าตีไม่โดน ก็เอาดิ ก็เอาดิก็วนทั้งวันอ่ะเอาดิ ก็มาเข้าแมสแล้วนะ
เธอถอนโทเทมไปยังไม่ถึง2 นาทีเลย
อ้าว <laughs> ก็มาไฮไลท์ได้อยู่รอบเนี้ย
นึกว่าคิดว่าจะโหดตรงนี้
ก็จุกได้ทั้งวันนะครับนั้นๆผมบอกเลย
เห็นชุดมันนึกว่าจะโหดนึกว่าจะดุ
ว่าจุกทั้งวันนะครับ ก็มา ปั่นไฟเลยปั่นฟรีเลยไอ้นิวมึงต้องรอด
ปั่นแล้วปั่นอยู่
นิวมึงต้องรอดเพื่อน
เอ้ยป้าเขาอยู่กับหนู
เอา
เดินวนกำแพงเดินวนกำแพงวิ่งวนกำแพง
เฮ้ยเขาลงไปแล้วเขาหนีไปแล้ว
มาหาผมเนี่ย
ไม่เอากูเลยอ่ะทีเนี้ย
ปั่นไฟจะเสร็จอยู่แล้วแม่งมาไล่ผม
ไม่เอาแล้วเหรอ มาคุยกันก่อนดิ งอนอะไร
งอนหาอะไรมาหากูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้สัส
<laughs> ก็เอาดิ
เฮ้ยไม่มาว่ะ
เอา ให้สุด เอาให้สุด <laughs> เอาให้สุด
โอ้
เอาให้สุดหยุดต่อหน้าเอาให้สุดหยุดต่อหน้า
ไล่ผมไล่ผม
ก็เอาดิ เดี๋ยวจบตอนนี้ก็พักเลยแล้วกันทุกคนเพราะว่าคอผมเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว
ครับผมครับ
เสียงแห้งแล้ว
พอไม่ดี
ไว้เล่นวันหลังก็ได้
Energy หมดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ฮะพรุ่งนี้ก็ได้อยู่
ใช่ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามานี้มา
พอไม่น่าดี
อ้ามาหาหนู
โอ้โหโดนแล้วคนแรก
เจ ก็เขามาหาหนู
รักตัวกลัวตาย
ป้าไม่ดูหนูเลย เขาไม่ดูหนูเลยอ่ะ
<laughs>
What the fuck
What the
ปั่นต่อเลยว้ายไอ้เหี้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 ย
เหมือนเราทิ้งเขียวอะ
ไอ้เหี้
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปเป็นฮีโร่เอง
ย ไอ้เหี้ยหนูมาแล้ว
โหโหลากมาด้วย
หนูมาแล้ว
เดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวบล็อกให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูมาแล้ว
ไม่เป็นไรจุกอยู่
หลุดยัง หลุดแล้วนี่หลุดแล้วนี่ฮิวฮิวฮิว
หลุดแล้วหลุดแล้ว
นี่เขาอยู่กับผมอ้าวเขาปะไปไหนอะ โหกำไกลเกิน
ระวังมันมี Nurse Calling นะ มันเห็นฮิวนะ
กำไกลจัดกำไกลจัด กำไกล
จังหวะนี้
โอเค
กำไกล
ฮิว
ไปละ
อะไรวะ
ฮิวก็ไม่ทันแล้ว
กำ โอ้โหลิ้นกูพันหมดแล้ว
กำหมัด
กำหมัดไกลจัด
ทั้งบทเฮ้ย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 
ต้องพูดนี้
เขากำหมัดหาใครอ่ะเขาต้องหาหนูแน่เลยหนูเป็นตัวอ่อนของสังคม
โอ้โหดูจะพูดแบบนี้ไม่ได้
หนูจะขึ้นไปปั่นข้างบนต่ออีกข้างบนอีกนิดเดียวเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็ปั่นเครื่องตรงนี้มันเลยแล้วกัน
อ้าว เจอหนูอีกแล้ว
หนูต้องการให้เครื่องนั้นเสร็จใช่ไหมลูก
อ้าวช่วยด้วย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 
เหมือนเรากำลังนั่งดูเขียววิ่งอะ
<laughs>
อืม เนี่ย เหมือนเอาใจช่วยอะ
วิ่งไปนู่นวิ่งไปนู่น
วิ่งไปนู่นวิ่งไปนู่น
ดูดิ
วิ่งไปนู่น
มันขึ้นไปข้างบนแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
อ้าวเขาไปละ เขาจะเอาเครื่องข้างบนให้ได้
อ้าว มันอยู่ข้างบนว่ะ
เขาจะเอาข้างบนเราก็ปั่นไปเลยดิแคร์อะไรอ่ะ
อ่ะ
ก็ให้เขา
ก็หนูจะเอาเครื่องบน
ว่ามันเห็นเราเปล่าไออีท
ก็ให้เขามา
ว้าเห็นละ
ก็ให้เขามา
เห็นละ วิ่งมาขนาดเนี้ยอืมก็เห็นละ
ก็ให้เขามา เอ้ยโดนว่ะจังหวะนี้คือโดนแล้วว่ะ
เหี้ยพุ่งมาซะ
โอ๊ยแล้วใกล้จะเสร็จแล้วอ่ะทำไมมันกระทืบแรงจัง
แถวบ้านลูกเต่ามีเครื่องไหม
มันไม่ได้กระทืบแรงหรอกมันไหลไปเรื่อย เฮ้ยเฮ้ย Die Hard ไม่ติดโอ้โหเอ้ย Die Hard ติดแล้วแต่ว่าแบบ มันพุ่งไม่ไปอ่ะ
เอาไหมดึงเลยไหมมีแทงหลังใช่ไหม
มี
อยากเล่นต่อไหมอยากเล่นต่อไหม
อยากจัดมาเลย
แข้ง
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้แป๊บนึง รอแขวนก่อน
ขอแบบเน้นๆเขาขึ้นไปข้างบนนะ
เฮ้ยเชี่ยบินได้ด้วยสัตว์
ใช่มันว้าไปได้มาดู เดี๋ยวมันก็โดนตีล้มหรอก
ไอ้เชี่ย
ก็มาเดี๋ยวมันก็กลับมา
นี่มันซูเปอร์ฮีโร่
อ่ะมารักษาผมหน่อยได้ไหม
ไหนอยู่ไหนอะ
เอาผมอยู่ที่เดิมเลยที่เดิมเลย
โอ้ยกระทืบแรง มันกระทืบแรงมาก
เจ้าภาพจงเจริญเฮ้ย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 คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
มันเห็นนะผมว่ามันเห็น
ขอบคุณคุณนัทครับสำหรับ 20 ดาวครับ
คุณนะคะคุณข้าวเปย์ดาวให้กับ EDR Gamer 20 ดวงเลิฟ้เลิฟ
ไอ้บ้าเอ ย
ปั่นเลยปั่นปั่นให้เสร็จเลย เขียวรักษาไหม
เฮ้ย แม่งบินมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
บินไปเหรอ
ไอ้ห่า
เขียวไปก่อน
แทบช็อก ไม่ไหวหรอกถ้าบินอย่างเงี้ยถ้าคุณพี่จะบินขนาดนี้อะนะ
ขึ้นไปข้างบนแล้วป้าลงมาข้างล่าง
อ่า
อุ้มหนู หนูแทงหลัง ป้าใจใส่ ป้าไฟ ป้าไฟ
โอ้โห
ป้าไฟ
แม่งหมดพอดีโอ้โหมันตาบอดก่อนนะ
ป้าไฟ
ไหวเลย
ตาบอดก่อนฉิบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวหรอกนะถ้าคุณพี่จะบินขนาดเนี้ย
มันเฝ้าเครื่องแล้วไงเหลือสองเครื่องแล้วไง ฝั่งนู้นปั่นหมดแล้วอ่ะใช่ไหม
ป้าเอานี้เอานี้เอาไฟฉายป้า
เครื่อง เดี๋ยววันนั้นก็คืออันนั้น
มันจะมาพอดีสีเขียว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอกัน
ออกก่อนก็ได้
โอเค ก็ให้มันมา เอ๊ะจริงๆเครื่องมันต้องมีอีกไม่ใช่เหรอ
ในบ้านปะ
เขียวมารักษา
ในบ้านมีไหมในบ้านเล็กอะ
ยังไม่ได้ดูเลย
หนูเอาเมล็ดถั่วมาอยู่นะ
อ๋อมันเห็นเราอะแล้วมันก็กำลังจะบินมา
มันเฝ้าเครื่องแล้วไงเดี๋ยวมันก็ลงมาข้างล่าง เตรียมวิ่งนะ
รักษาป้าสิ
มันมองอยู่ว่ามันวิ่งแล้วมันกำหมัดแล้ว
รักษาป้าสิ
หนูก็ว่าป้าหมอบทำอะไร
วิ่ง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 
ไม่ไหวหรอกคุณพี่โอ้ยเฮียบินสองรอบติดเลยเหรอมึงเกินไปเปล่า
<laughs>
เกินไปเปล่า
เวลามันมาวิ่งเข้ากำแพงนะ วิ่งที่โล่ง
อ๋อต้องวิ่งเข้ากำแพง
วิ่งใช่ไอตัวเนี้ยถ้าวิ่งที่โล่งอ่ะมันตีเราง่าย ถ้าเราวิ่งเข้ากำแพงกำแพงมันบังมันวิ่งไม่ถูก
ไม่มี มันน่าจะมีเครื่องอยู่แถวนี้เอ้ยมีเครื่องอยู่ตรงนี้เครื่องหนึ่งตรงอื่นมีอีกไหม
มีตรงกูนี่ไงเฮียแม่งบินบินกลับกลับอยู่นั่นแหละ คือแบบต้องสี่คนรีบมาแบบอันเนี้ย เออได้
ต้องแยกกันปั่น
ถ้าปั่นเครื่องนี้ไว้99ปั่นโซนนู้นเสร็จหนึ่งเครื่องแล้วปั่นติดเครื่องเนี้ยได้อยู่
เฮ้ยเฮียติดเฮียอะไรเนี่ยโอ้คุณพี่
เสร็จแล้ว
ติดอะไรคะเนี่ย อ้าวอ้าวตีกูแล้วก็ไป ใจคอมึงอะเนาะ
เราติดไป3ใช่ไหม ติดไป3มันมีทั้งหมด7เครื่อง ติดไป3ก็เหลือ4เดี๋ยว เหลือ4ป่ะ มีที่ไหนอีกอะตรงนู้นมี2เครื่องมีเครื่องหนึ่ง มีเครื่องอยู่ตรงไหนอีกเครื่องหนึ่งอะ
ข้างบนบ้านนะนับยัง
ข้าง บนบ้านไม่รวมข้างบนบ้านอยู่ตรงนั้น2เครื่องแล้ว มันต้องมีที่ไหนที่เองอะที่ว่าอยู่โซนเนี้ย2เครื่องอ๋อข้างโขดหิน ข้างโขดหินตรงนี้
ข้างหิน ข้างหินที่หนูถอนโทเทมเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้เออ
เนี่ยโทเทมไฟหนูถอนตรงนี้แหละ
เอาเลย ถ่วงไว้แถวนั้นก่อนก็ได้นะคุณวาย
ช่วงไว้อยู่ผมเล่นกับมันอยู่เนี่ย แวบไปแวบมาเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยว
ก็หนูตั้งใจ อ่ะ
ไม่เป็นไร
ปั่นอยู่ปะ
บูท
ปั่นอยู่ใช่ไหม
ปั่นอยู่ บูทให้สุด
มันตีผมแตกทีนึงอะ
ตั้งใจไม่ให้เขามาหาป้าไง
บูทให้สุดบูทให้สุด
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปติดเครื่องนู้น
ไปติดเครื่องนอน พลทหารเอ้ยเบียดกันทำไม
รอเปิดประตูคนหนึ่ง
แต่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 หนูถึงก่อน
เขียนไปเปิดประตูก็ได้ โอ้โหเกิน ประตูอยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ยหนูมีอะดรีนาลีนหนูถึงก่อน
อยู่ตรงไหนฮะคุณวาย
อยู่ตรงบ้านใหญ่ครับ
ไอนิวอยู่ไหน
อยู่กับมันเนี่ย
นู่นอยู่ข้างหลังหนูเนี่ย
เนี่ยกูอยู่กับเขียวเนี่ย
เฮ้ยฆาตกรมันเปิดประตูมันเปิดประตูให้ฆาตกร
เฮ้ยใครเปิด เขาคงโมโหแล้วล่ะ
อ้าวไม่เอาแล้วเหรอ
เขามาหาหนูอ่ะ
ไม่เออ
เฮ้ยมันมาหาเรา
มันเปิดประตูให้เมื่อกี้
เฮ้ยมันมาหาเรา
มันมาหาเรา
มันมาหาเราเออ
เอาแต้มก่อนเอาแต้มก่อน
ไอ้นิวบอกกูไม่อยู่แล้ว
เออ เออ เออเออเออ
ไม่ต้อมไอ
ไป
แต้มซ่อมแซมกูเต็มเลยหา
ออกเลยไหม
ไม่มีโนวัน
ออกเลยไหม
ก็ได้อยู่
ผมว่านะให้มันแขวนสักหน่อยนะสงสารมันว่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เป็นไรให้มันแขวนเล่น ผมว่าสงสารมัน
ไปไกลเกินตรงนี้ก็ได้มันมาตรงนี้แล้วว่าเนี่ยเราอยู่ตรงผมเนี่ย
มันอยู่ไหนวะ อยู่ไหน
โอ้ยผมโดนว่ะ
ให้มัน ผมกะว่าจะให้มันแขวนสักเอาไปฉายเอาโหว่าจะให้เก็บไปฉาย
ไม่ทันแล้ว
มา
เอา
ไม่กูอยากขึ้นตะขออ่ะมาดิ
เฮ้ย
ฆาตกรพอมีแรงอยู่นะ end game จะขึ้นแล้วนะ เป็นการเสียสละใช่ไหม
ไม่ให้มันได้แต้มมั้ง
<laughs>
เอ้า
เอ้า
อ้าว
อะไรของมันวะ
เขาบอกว่าไปกลับบ้านอย่ามา
<laughs>
เขาบอกว่าจะ
ไอ้เหี้ยน่า
จะให้
ไป
รักด้วยสัตว์
จะให้มันแขวนแม่งก็ไม่แขวนนะไอ้เหี้ย
น่ารักด้วย
เออไป
ใจดีเฉย
ว่ะ
หันหน้าไป
เออเอาก็เอา
โอ้โห
โอ้โห
ทำตัวไม่น่ารักเลยเดี๋ยวต้องโดนครูตี
<laughs> เอาอ่ะ
โอ้โห I love you I love you killer
อืม